เส้นทางชีวิต ฟ้าลิขิตเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวังอีหลา มุ่งหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหงละเหินเดินตามความฝันมาไกล หลายเทื่อฮ้องไห้ท้อใจ ยามมีดราม่า ร้อยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อ รู้โตนแน่เด้อ ฝากเป็นแฮงใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทย เมืองนอกแดนไกล กอดใจหล่าแน๊ ฮอยแผลในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาหลาย ถ้าบ่มีพี่น้อง แฮงเค็งบ่ได้เทคแคร์ มื้อนี้บ่มีแพ้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่า ชีวิตของอีหล่าน้อย สิสู้บ่ท้อ ค่อยๆ เช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆ แฮงใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้โตนเฮาหล่า ให้เฮาดราม่าหล่าแน่เด้อ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวที พ่อๆ แม่ๆ พลังบวกทุกท่านนะคะ ขอบคุณกำลังใจพี่น้องชาวไทย แฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ เด้อค่ะ ฮอยแผลในใจบ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญ
ไปแล้วพี่ เข้าสอง เข้าฟรีเลย ไป
ถ้าบ่มีพี่น้องแฟนเพลงบ่ใจแห้งแท้ มื้อนี้บ่มีแพ้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา อย่าให้ลอยลา ชีวิตของอีหลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแรงใจที่มอบให้มา ฮักแพงลูกโตนคำลาเขาละมาอีหลาแน่เด้อ ขอบคุณกำลังใจแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องชาวไทยสุขุมทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณเสียงตบมือพี่น้องด้านหน้าเวทีนะคะ ขอบคุณพี่น้อง
อย่าให้อย่าให้
จังหวัด ขอนแก่นสุขุมสุขคนกำลังใจแฟนคลับแฟนเพลงเสียงอีสานและก็พ่อพ่อแม่แม่พลังบวกทุกๆคนที่ให้กำลังใจลาและก็ทีมงานคุณยาขอบคุณโอกาสหลายๆเด้อค่ะ
ยืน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  เออโดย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 
กอดใจให้ลาแน่ค่ะ วอนวอนวอนหัวใจเป็นห่วงหาวอนยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บอกเคยลืมมาแค่ที่เดิมทั้งกินสะตอผักใหญ่ ยามกินมากสะตอเท่าใด ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้โลคงบ่เดินตายสิวอยวายอย่างเด้ผู้เบา
พี่เกมมาดิ ลงเต้พาเที่ยว
อดใจ รออีกสักที
ลงเต้พาเที่ยว
ทั้งที่นี้และกันแล้วเบา ปีสิมาจึงพอกะจอเฮา น้องสิตาคืนพี่ กะทิน ขอบคุณมาลัยน้ำใจน้ำกันและกันเด้อ
เรียกเขามาได้
ฟังอายฟังเสียงดังก้องอยู่วอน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 หัวใจฉันห่วงหาวอน ยามนอนก็กอดหมอนแทนอาย บ่เคยลืมมากะทิเด้อ ทั้งกินสะตอผักใหญ่ อยากกินมาสะตอแท้ใด ก็คิดใส่มากะทิบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอของบ่ทั้งตายสิโวยวายอยากได้ผู้เอา อดใจรออีกจักที ทั้งที่นี้นัดกันแล้วเปล่า ปีสิมาจึงพอกันโนเฮา น้องสิดาคำเฮีย เฮีย สวยงามนะคะบรรยากาศการพี่น้องเสียงจากสาวลาวนะคะ ขอเสียงด้านหนาวไม่ที่เลยเด้อค่ะ ดีใจได้รับจดหมายจากไอ้และฝั่งไทยทั้งสามไอ้ของมานำหางเดียวพวกที่มาได้กินใจสาวลาวที่หอแต่เจ้าและผู้เอาฝั่งไทย นัดว่าจะพาเขาลงไทยพาเดินชมสาวลาวอีสานจากเมื่อนั้นละที่ฮอดพอไว้แต่จะพาละที่ฮอดบ่าวไทยแค่นี้ยันใจไอ้เป็นสาวลาว ลมบอกอยู่ใจลอยทอดหัว บ่เลือลำโพงเพื่อส่งในลำยาวยาวอยากหัวใจผู้เบาอยากหัวใจผู้เบาทำสาวเก่าใจสาวไทย ได้บ่มีใจสองบ่มีเงินน้องสาวลาวบ่เอาไทยข้ามพงมันเครื่องความใจแต่จะได้แบบยังเล่าฝั่งไทยบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮาบ่มีความหมายที่กันใจสองเฮา ลมบ่อยไว้ใจลอยทอดหัวเมืองลำโพงพอลงไหลลงยาวยาวอยากหัวใจผู้เบาอยากหัวใจผู้เบาอยากเข้ามาใจสาวไทย อ้ายบ่มีใจสองบ่มีเงินดอกบ่สาวลาวฝั่งไทยลำโพงมันมาความไทยกันจะได้แต่เพียงลาวกับไทยบ่มีภาษาขัดใจสองเฮาบ่มีภาษาขัดใจสองเฮา ขอบคุณค่ะ
สวดๆนะครับพี่น้องครับโอ้โหบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะครับว่าแมน meeting แฟนคลับขอเสียงแฟนคลับอีหลาเขาได้เลย
ป๊าดเป็นซ่อนนะคะ FC พลังบวกนะคะมือนี้เต็มร้อยเรียกว่าเกินร้อยเกินร้อยเลยก็ว่าได้นะคะ
FC พลังบวก ครับผม
กับคอนเสิร์ตในมือนี้นะคะ
ครับ กอดใจให้หลาแน่กอดเอาลา